สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 1 ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคย ข้อมูลช่วงท้ายคลิปก็เป็นแนวทางในส่วนของเลขดับนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะว่าข้อมูลในคลิปนี้แอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใดมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นผลงานของแอดไบนาดค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มานะคะ ถ้าใครจับได้ก็เข้าไปอยู่เนาะสลากออก 145 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ครบด้านบนของใบหนาด ให้เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 6 เลข 8 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ส่วนข้อมูลชุดเลขดับให้เลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 7 ใครชื่นชอบของใบหนาดอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดผลงานของแอดยืนกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มานะคะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็เข้าไปเนาะสลากออก 145 ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลหลักร้อยค่ะ ให้เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 0 ส่วนข้อมูลชุดหลัก 10 ค่ะ ให้เลข 2 เลข 5 เลข 4 แล้วก็เลข 6 ส่วนหลักหน่วยค่ะ ให้เลข 9 เลข 3 เลข 5 เลข 2 แล้วก็เลข 4 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของแอดยืนด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของแอดวิค่ะ แนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดด้านบนเลขเด่นให้เลข 9 เลขรองให้เลข 2 กับเลข 3 ข้อมูลชุดคู่โต๊ดนะคะจะมี 93 97 28 แล้วก็ 23 ส่วนข้อมูลชุดด้านล่างแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลข 9 เลขรองให้เลข 5 กับเลข 1 ตัวเจาะก็จะมี 95 91 51 แล้วก็ 92 ส่วนดับด้านบนทุกหลักของแอดวีให้เลข 4 แอดก็ไม่เจอผลงานของเขาอยู่หลายงวดเนาะงวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ขอบคุณของแอดวีด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มา ก็เข้าไปทางข้อมูลชุดด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะคะ สลากออก 145 กับ 37 ข้อมูลชุด 54 กับ 73 ก็เข้าไปเนาะตัวกลับ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลข 4 เลขรองให้เลข 7 จับข้อมูลชุด 2 ตัวจะมี 42 45 46 48 72 74 75 แล้วก็ 78 ข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 745 นะคะ ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของแอดก็ใจมันมักนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาค่ะ ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับข้อมูลชุด 45 แล้วก็ 3773 อันนี้แอดก็รวบรวมผลงานสถิติย้อนหลังบางส่วนมาแบ่งปันให้ช่วงนี้ก็เข้าดีเดินดีเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยค่ะ ก็จริงๆนำไปเทียบชนกับชุดอื่นก็ได้เนาะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดก็ใจมันมักด้วยนะคะ ส่วนชุดต่อมาจะเป็นของเลขประชานิยม แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มานะคะ เลขเด่นชุดเลข 4 กับเลข 5 ไปออกข้อมูลชุดด้านบนเนาะ ตัวเจาะให้มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ข้อมูลชุดเลขเด่นค่ะ ให้เลข 1 เลข 2 เลข 6 แล้วก็เลข 7 ตัวเจาะจะมี 10 13 14 15 18 20 23 24 25 28 60 63 64 65 68 70 73 74 75 แล้วก็ 78 แอดก็ขอบคุณของเลขประชานิยมด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นของแอสโซยูเป็นเด่น110หน่วยด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาเลข5ก็เข้าไปนะคะสลากออก145ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะของเขาก็ให้เลข6เลข9แล้วก็เลข0ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของอาจารย์ไก่แก้วนะคะ ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปข้อมูลชุดด้านบนเนาะสลากออก45ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะจะให้58 59 50 68 69 60 78 79แล้วก็70ไม่รู้ว่าชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของ ลาภผลพูนทวีนะคะแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับข้อมูลชุด4554ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข4เลข6แล้วก็เลข8ตัวเจาะก็จะมี40 43 49 60 63 69 80 83แล้วก็89ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นมา2คู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์9ข้อมูลชุดข้างบนก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาเนาะก็มีหลุดไป1สูตรนะคะก็ถือว่าเข้าไป2สูตรส่วนแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยค่ะ ก็ของอาจารย์9หรืออาจารย์หมวกขาวเราก็มาดูข้อมูลแนวทางเลขดับกันต่อเลยข้อมูลชุดที่เหลือก็จะเป็นเลขดับนะคะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยค่ะชุดนี้จะเป็นดับคู่ตรงบน10ชุด แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก45ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะก็จะให้58 61 74 87 90 03 16 29 32แล้วก็45 ส่วนต่อมาจะเป็นดับคู่ล่างตรง 10 ชุด แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่าน สลากออก 37 ส่วนแนวทางงวดนี้ของเขาค่ะจะให้ 46 55 64 73 82 91 00 19 28 แล้วก็ 37 ใครชื่นชอบอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นดับ110หน่วยด้านบนของเวียงพิง แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก 145 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ110หน่วยด้านบนของเวียงพิงให้เลข 7 ต่อมาจะเป็นดับ10หน่วยด้านล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 0 มา สลากออก 37 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยด้านล่างของเขาให้เลข 0 แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับหน่วยด้านบนนะคะของแอดชวโรจน์แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้เลข 8 มา สลากออก 145 หลักหน่วยออกเป็นเลข 5 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนของแอดชวโรจน์ให้เลข 3 ต่อมาจะเป็นดับ10ด้านบนของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลข 2 มา สลากออก 145 หลัก10ออกเป็นเลข 4 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ด้านบนนะคะของแอดชวโรจน์ให้เลข 5 แอดก็ขอบคุณของแอดชวโรจน์ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาค่ะจะเป็นรวมแต้มล่างไม่น่ามาของแอดชนะพล แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ข้อมูลชุดนี้ให้แต้ม0มาก็พลาดไปหลุดไปค่ะ สลากออก 37 ก็รวมกันได้แต้ม0ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ แต้มรวมล่างไม่น่ามาของแอดชนะพลค่ะ หรือดับแต้มให้แต้ม 4 ตัวเจาะจะมี 0 4 4 0 1 3 3 1 2 2 5 9 9 5 6 8 8 6 แล้วก็ 77 แอดก็ขอบคุณของแอดชนะพลด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ